สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับที่เทศบาลตำบลนายูงนะครับ วันนี้นะครับเป็นการประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่ 3 ครั้งที่2นะครับซึ่งวันนี้นะครับญัตติหลักๆนะครับ ผมก็จะว่าด้วยเรื่องการพิจารณานะครับ ว่าจะรับหลักการในร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี พศ 2567 หรือไม่นะครับผมตามที่คณะผู้บริหารนะครับได้ส่งร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 มายังสภานะครับกระผมนะครับได้เรียกประชุมสภาสมัยสามัญ ในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับที่ประชุมก็จะมาประชุมนะครับ และหารือว่าเราจะรับนะครับ ผมรับหลักการนะครับ รับร่างงบประมาณฉบับนี้นะครับ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนในการแปรยติและลงมติต่อไปหรือไม่นะครับ ผมสำหรับการประชุมในวันนี้ครับ
สมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านได้มาครบองค์ประชุมแล้ว ขอเชิญท่านประธานดำเนินการประชุมณ บัดนี้ค่ะ
ครับผมเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะครับกระผมขอเปิดการประชุมครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมท่านสมาชิกสภานะครับ ผมท่านคณะผู้บริหารนะครับนำโดยท่านนายกเทศมนตรีนะครับท่านรองนายกท่านที่ปรึกษานะครับ ท่านสมาชิกสภาทุกท่าน แล้วก็ข้าราชการทุกท่านนะครับ ผม วันนี้นะครับเป็นการประชุมสภานะครับ สมัยสามัญรับร่างนะครับ เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพศ 2567 นะครับ ผมว่า สมาชิกนะครับจะรับหลักการในร่างเทศบัญญัตินี้หรือไม่นะครับ ก็ตามเงื่อนไขเวลานะครับ ที่คณะผู้บริหารนะครับ ได้นำส่งร่างเทศบัญญัตินะครับ มายังสภานะครับ และทางสภานะครับได้ดูได้ในเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็ ร่างที่นำส่งมาถูกต้องนะครับ จึงได้เรียกประชุมมายังสมาชิกสภาในวันนี้นะครับ ผมประเด็นหลักๆวันนี้นะครับ ผมก็จะเป็น ตามระเบียบนะครับ ก็คือในห้วงของเดือนสิงหาคมนะครับ ก็จะเป็นการพิจารณานะครับ เพื่อจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีพศ 2567 นะครับ ผมซึ่งทางผู้บริหารก็นำส่งมาแล้วนะครับ ก็ ในเรื่องแจ้งให้ทราบนะครับ ในวาระแรกนะครับ ประธานก็ยังไม่มีอะไรมาก
ใช่ไหมครับโคมมันไม่มีบาลาไม่มีสตาร์เตอร์ใส่เข้าไปปุ๊บเลย แต่เวลาไฟกระชากปุ๊บมันก็จะไปเร็วกว่าเพื่อน นะครับในส่วนนี้ ถ้ารื้อทั้งหมดประมาณ2 ล้านกว่า ถ้ารื้อโคมไฟหมดเลย เอามาติดโซลาร์เซลล์ทั้งหมดประมาณ2 ล้านนะครับ ประมาณ2 ล้าน ฉะนั้นถ้าเราซ่อมแซมไปอย่างนี้นะครับ มันก็ทำได้ครับท่านถามว่าถ้าเราจะสละไหม